มาปลุกน้องชายชลตอนดึกดึกดื่นๆนะครับ มันจะมาดูน้องการเจริญเติบโตของน้องกัน นี่ครับ
ได้มาจากไหน
ตอนนี้ก็เริ่มจะ3ใบเต็มแล้ว อันนี้ใบที่3นี่นะอยากให้ทุกคนสังเกตดูนะครับอันนี้ขนาดใบยังไม่ทันบานนะครับเนี่ย เริ่มแต้มสีให้กับตัวเองแล้วสวยมากเลย เดี๋ยวจะ เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้ว ต้องเปลี่ยนกระถางใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับเพราะตอนนี้การเจริญเติบโตของน้องมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ต้นเริ่มใหญ่ขึ้น นี่ฮะ
ไม่รู้
สีแต้มสวยมากอันนี้กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามืด เรียกว่ามืดพอดี สวยครับตอนนี้เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมที่สุดแล้วของชายชล บอลสีของเราตอนนี้ครับ เนี่ย สังเกตดู คนเล่นเขาจะรู้นะครับว่ามีราคาขนาดไหน ตอนนี้ราคาสูงมาก อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าที่ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้ด้วยนะครับ
ไม่แบบ อร่อย
สังเกตดูสีสังเกตดู สวยจริงๆ นี่อันนี้เริ่มปีใบที่3มาแล้ว
เอาไปโหลดไอ้หนุ่ยตัดต่อเอง
เนี่ยครับสุดยอด เลี้ยงไม่ยากนะถ้า น้องๆคนไหนสนใจอยากจะเลี้ยงนะ ยังไม่ยาก
หมอนในที่นอน
ครับผมเดี๋ยววันหน้าเรามา รีวิวต้นใหม่ดูกัน ขอบคุณครับ
ลงยูทูบ ลงยูทูบไปเรื่อย